เขาไม่ได้เรียกว่าฮอร์โมนครับพี่ ไก่ไข่นะครับ เขาเรียกว่าวัคซีนครับ ไก่เนี่ยมีโรคที่มารุมเร้าเนี่ยหลายโรคด้วยกันครับ อย่างเช่น เวลาอายุ 7 วันต้องทำวัคซีนนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบ เว้นอาทิตย์หนึ่งทำกัมโบโร เว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งทำลาโซต้า เว้นไปอีก2อาทิตย์ทำอหิวา เว้นไปอาทิตย์หนึ่งทำฝีดาษ เว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ทำ ขี้เขียวขี้ขาว เว้นไปอีก ทำนิวคาสเซิลเชื้อตาย ครับ ก็ มีหลายโรคนะครับ แม้แต่ แรกเกิดเนี่ยต้องทำวัคซีนม้าเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกไก่ที่เห็นในวิดีโอ อายุเพียงแค่ 4-5 วันเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะทำวัคซีนทุกอย่างครบ ตั้งแต่เกิดนะครับ มีคนก็หลอกนะครับ ว่า วัคซีนครบทำเรียบร้อยแล้ววัคซีนรวมนะครับ ให้มันดูง่ายให้มันดูไม่ยุ่งยากเพื่อเขาจะได้ซื้อของง่ายๆนะครับ ลูกค้าบางทีตกใจนะครับซื้อผมพอผมพูดความจริงรับไม่ได้นะครับนี่เรื่องจริงครับ ไม่มีอะไรที่มันง่ายหรอกครับ ทุกอย่างมันยากหมดแหละครับ